หนึ่งสาม ได้แต้ม สองสาม
อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามาชมตะกร้อคู่นี้นะครับ โดสตึกนะครับ โดสตึกต่อ สองหนึ่ง นะครับแปรคำฟรีไม่มีบล็อกนะครับทีมงานจากเพชรเกษมนะครับตู้แจ้นะครับ คนนี้ชิงเงินรางวัลนะครับ ห้าพัน บาทนะครับสกอร์นี้สามต่อสองครับเพชรเกษมขึ้นนำนะครับ
สามสอง
สามต่อสองครับ เอาไปครับลงลูกเสิร์ฟครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นไป นี่ครับ ตะกร้อถ้าจะตีหัวเมื่อยละมึง นะครับตอนนี้คู่นครปฐมเพิ่งจบไปนะครับ สองสองนะครับกำลังดุเดือดนะครับ
สองสาม
สองต่อสาม โอ้โห เฮ้ยดอ อ่ะปั๊บปั๊บมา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 ยืนเล่นหน่อยนะ โอเคครับ โดสตึกเปิดนะครับยกขึ้นไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับสกอร์ เจ้าแจ้ทุกราคานะฮะนะครับ ตอนนี้โดสตึกนะครับเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งนะฮะที่น่าจับตามองนะครับในเวทตะกร้อเดี่ยวนะครับ เพราะว่าพื้นฐานเป็นตัวชงและพื้นดีมากๆนะครับ
สาม
ไปครับ ทำเบาๆครับ <laughs> เกี่ยวไม่ได้ครับโดโดฮะ ปกติโดไม่เคยต่อใครลงรายการ สองหนึ่ง นะครับ
สามสอง
สกอร์นี้สามต่อสอง ยกขึ้นมาครับ โดนเกี่ยวครับ ฝ่า นะครับ
สองสาม
ก่อนนี้สองต่อสามครับ เปิดหัว ยกขึ้นมา โอ้โหลูกทำครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ โดตอนนี้เริ่มจะมาต่อ สองหนึ่ง แล้วครับตอนนี้ ถ้าผ่านในเวทนี้ได้นะครับถือว่ากำลังมาแน่นอนนะครับเพราะว่าคู่นี้แซมบางนาก็ต่อ สองหนึ่ง มาแล้วนะครับไม่รอดครับ ได้แต้มนะครับ
ได้แต้ม
นะครับ
ได้แต้มสี่สอง
สี่ต่อสองนะครับ ปุ้ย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  เฮ้ยลูกเสิร์ฟนะครับเจอลูกเสิร์ฟเจ้อ้วนนะครับห้าต่อสองครับ
ได้แต้ม ห้าสอง
นะครับตอนนี้ <laughs> ทีมงานโด้พุทธบูชานะครับ ไม่รู้จะงงนะฮะตอนนี้จะจับเพิ่มหรือจะลองครับตอนนี้คือเจอลูกเสิร์ฟเจ้อ้วนนะฮะลงสนามนี้ฝั่งนี้ต่อห้าสี่นะครับอันนี้กลายเป็นทีมงานเพชรเกษมต่อกลับนะครับ <laughs> ห้าต่อสอง
เดี๋ยวพร้อม ห้าสอง
หน้าขวาครับเสิร์ฟดีครับ โอ้โหนะครับ
อ้าวยังมือเสิร์ฟอยู่ห่างเลย
ตอนนี้สองต่อห้านี่ยังเสมอฝั่งนี้อีกครับผมงงมากเลยครับ <laughs> ไม่ได้ปล่อยนะครับโดบอกว่ามันไปจริงๆครับ แต่หน้าเสือฝั่งนี้ยังเสมออีกครับ ไอ้ที่แบ่งมานี่เทพไม่เอาแล้วนะครับ <laughs> เทพระยานวะ <laughs> เปิดนะครับ มาครับ <laughs> ถ้าไม่แข็งจริงนี้ต่อไม่ได้นะครับ
บาเตียกับข่อยกับเฮา
เจ้ากำนันมา
สอง
เขา
กับบาเตีย
โอเคกะเตะกะเตะเตะได้เลยล่ะ นะครับ
แม่
มาเป็นแต้มนะครับหกต่อสองครับ อย่าพากันต่อหลายๆดู
หกสอง
มั่นใจโดสตึกยังเสมอเสิร์ฟอีกเหรอ <laughs> อันนี้สองต่อหกครับยังเสมอเสิร์ฟอีกครับ เทพงงมากครับตอนนี้
สองหก
สองต่อหกครับเคมสิบสอง ส่วนนะครับยกขึ้นมาฝัน ยกเปิดซ้ายครับ โดนเกี่ยวครับตู้จัดให้หน่อยเอ้ย เราทำเป็นเล่นไปนะมันเป็นแนวได้ฟังนั่นเลย
ผมเตะซ้ำไปผมชนะไฟเดียว
แม่
ไปผมชนะไฟเดียว
โอ้
ครับแต่ว่าตอนนั้นก็ดีหรอกแต่ว่าแต่ว่าขนาดผมทำมันขาดขาดอ่ะ เกี่ยวเหมือนเนาะ
บอเอมันแบบว่า คือมันถือง่ายๆคือมันไม่อย่าง
มันเป็นสายของขวา
อ่าดูหุ่นเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าเสิร์ฟโลกอย่างนะสองคนเนี่ยอ่าซ้ายไปเรื่อยๆครับ
โดด
ยกขึ้นมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเกี่ยวดีนะตะกร้อดีนะ
<laughs> ครับครับ
เขายืนตะกร้อดี
ยืนดีค่ายค่ายค่ายหมูป่านั่นน่ะ <laughs> ป้าว่านเหรอ ค่ายค่ายหมูป่านั่นน่ะ
เชียร์นะ เชียร์เล่นเป็นก็เดียวผมไหม
สอง
เอาไหม เชียร์
เอาไปครับ
มวยหมดรูปแล้ว
สามต่อหก
เราเดี่ยวกันดีกว่า
ห้าสามลองห้าสามลองเอาราคาแบบเป็นจริงหน่อยเนี่ย
สามหก
สามต่อหก เอา ยังอยู่ครับ ได้แต้ม สี่ต่อหก
ห้าสี่ลอง
สี่ต่อหก โอ้กูเบื่อพวกขายน้ำน้ำเสื่อมเนี่ย โอเคไปไปไอ้นิกโทรมานิกนิกเล่น นิกนิกเล่นฝั่งนู้นห้าพัน ไปไปเลย อ่านะ
ตอนนี้เนี่ยห้าหมื่นก็ไม่พอ ไปไปไปเรื่อยๆ
อ่านะครับหลบกล้องหน่อยครับ ปุ้ยปุ้ยหลบหน่อยพอดีนะครับทาง นะครับทางบ้านโทรมานะฮะเล่นฝั่งนู้นห้าพันนะครับ ก็ต้องรับเพิ่มนะครับ เริ่มเดือดนะครับ เขาเล่นฝั่งนู้นห้าพันส่วนตัวนะครับจากทางบ้านนะครับ
เอาละ
น้ำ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 หลบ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 หน่อยครับหลบหน่อยหลบหน่อยครับ มาครับ สี่ต่อหกครับ หน้าซ้ายครับ ยกขึ้นมา โอ้โหประมาทไม่ได้นะครับ ราคานี้แข็งเหลือเกินนะครับฝั่งนี้ฮะ
หกสี่
หกต่อสี่ครับ หน้าซ้ายครับอ๋อครับ ตอนนี้สี่ต่อหกครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา โอ้โหปาดไปไหนไม่รู้ครับ ที่แน่ๆเกี่ยวไม่ได้ครับโดสตึกนะครับคู่นี้นะครับเงินรางวัลนะครับข้างนอกนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับ ทีมงานเพชรเกษมนะครับก็ลองเหมือนกันนะครับต่อห้าสี่ก็ต้องลองครับ อันนี้ไปครับหน้าซ้าย ยกขึ้นไปครับ โอ้โห เจ้อ้วนนะครับยังไงเจ้อ้วนครับ โอ้โห มานะครับสี่ต่อหกครับ คนนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่เดือดนะครับเพราะว่าทีมงานเจ้าบ้านนี่ก็ ฝั่งโน้นนำหกต่อสองนะครับยังเสมอฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามั่นใจอะไรครับฝั่งนู้นนะครับสองหนึ่งนะครับแซมบางนาแพ้มาแล้วนะครับ คู่นั้นนะครับค่ายหมูป่าเพชรเกษมครับ เปิด ยกขึ้นมา ไปครับ
หกสี่
ก็ครับตอนนี้หกต่อสี่ครับ หน้าขวาครับไปครับโดครับ โดนเกี่ยวครับโอ้โห ยังไงครับไปครับยังอยู่ครับ ลากเข้าไปครับ โอ้โหเหนียวเหลือเกินครับ ไปครับโดไปครับ ออกครับโอ้โห เจ็ดต่อสี่ครับไม่ง่ายนะครับในเหลี่ยมนี้ครับเกมเกี่ยวฝั่งโน้นนี่ทำให้ค่ายหมูป่านะครับเพชรเกษมนะครับ ไม่ใช่หมูป่าธรรมดาเคี้ยวตันนะครับดูเห็นหุ่นอย่างนั้นนะครับไม่ได้หมูนะครับ ไม่ได้หมูนะครับผมบอกเลยนะครับ แซมบางนานี่ไม่รอดครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับคัมภีร์ตะกร้อแล้วก็ทาง เอฟ ซี นะครับที่ติดตามทาง Facebook Live นะครับ ไลฟ์
ได้แต้ม
ตอนนี้เจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดสี่
กำลังเดือดนะครับตอนนี้ หน้าซ้ายครับ โอ้โห ลูกดีครับกรรมการชี้ลงครับ นะครับนะครับตอนนี้ ตอนนี้สกอร์แปดต่อสี่นะครับกล้องถ่ายอะไรครับนะครับถ่ายมวยอยู่ครับตอนนี้กำลังต่อยมวยนะครับถ้าดูไม่ชัดเจนออกแล้วเข้ามาใหม่นะครับ ซ้ายครับ ยกขึ้นไป โอ้โหเจ้อ้วนนะครับแน่นอนครับ เหมือนจะหมูนะครับแต่ไม่หมูนะครับ ทิปคือสีหมูแต่บ่หมู เขียวตันนี่วะ
สี่แปด
สี่ต่อแปดครับ โอ้โหนะครับลูกนี้ครับ ไงครับ โอ้โหโดดครับ ยังอยู่ครับเหนียวนะครับ เอายังอยู่อีกครับเอายังไงครับเอาไปครับ แปดต่อสี่ครับติดหมดเลยครับ ติดหมดเลยครับ นะครับ แน่นอนนะครับเดือดจริงๆครับ ป่ายังแรงเลยครับ ตู้เกี่ยวขึ้นมาอีกนะครับทำให้โดนี่หลอนไปเลยครับโอ้
เอ็มร้อยสิบสองขวดกินให้หมดนะ
ก่อนที่แปดต่อสี่ครับเกมสิบสองครับ
แปดสี่
อ่ะมาดูครับ หน้าซ้ายครับ โดเปิดลากขึ้นมา โอ้โห ยังอยู่ครับไม่ตายครับ ยังอยู่ครับโอ้เหนียวมากครับเหลือเชื่อครับ โอ้ เก้าต่อสี่ครับโอ้โห ต้องยอมรับสู้จริงๆครับ ก็คือจริงๆนะครับคือมันสนุกจริงๆครับเพราะว่าคือฝั่งนี้ตั้งใจที่จะปล่อยแต้มนะครับ คือปล่อยไปเอาง่ายครับฝั่งค่ายหมูป่านะครับเป็นเกษมนำหกสองนะครับยังเสมอฝั่งนี้ตั้งหลายพันนะ แต่เล่นไปเล่นมาฝั่งนู้นได้ใจครับไม่กลัวครับแต้มขึ้นนำนะครับตอนนี้เป็นเก้าต่อสี่นะครับ โอ้โห สนุกครับ ป้าอย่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 าไปเล่นลูกอย่าไปเล่นใจเย็นลูกอย่าไปเล่น
ดูให้เป็นตูตรงนั้นก็เตะได้เสียอยู่เดี๋ยวก็โดนตีเดี๋ยวโดนด่าอีก
เก้าต่อสี่ครับ หน้าซ้ายครับ ไปครับ โอ้โหนะครับ
โอ้
เกี่ยว
ขึ้นมาได้ไง
ฟ้าเกี่ยวเกี่ยวสามสี่เม็ดไม่งงวะ
อะไร
ฟ้าเตียบเตียบคือเกี่ยวดีเนี่ย
ไม่มันปัดจังหวะเดียวแต่มันเป็นซ้ายขวาเหมือน
เฮ้ย
แม่แม่ว่ามันเป็นซ้ายขวา
สี่ต่อเก้าครับ เปิด โอ้คู่ work คู่ work จริงๆโอ้โห work จริงๆครับคู่นี้ครับ สนุกนะครับตอนนี้สกอร์เก้าต่อสี่เกมสิบสองนะครับ เจ้าบ้านนะครับเจ้าโด้นะฮะ ราคาแข็งเหลือเกินครับ
เก้าสี่
มาดูลูกเสิร์ฟครับ หน้าขวา
โดด
ยกขึ้นมา
เดี๋ยวนี่มั่ว
โอ้โห เกมก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวดีจังวะ
ขีดให้ผมหน่อยผมอยู่หน้าซ้ายแล้วเวลาเวลาเขาจะปาดอาจารย์ระวัง
แล้วราคาฝั่งนี้ดีมากเลยนะ
ผมเตะเขาบ่อยมาก
เขาปาดหน้าขวาแล้ว เปิดหัวครับ
สายแล้วสายแล้ว
ไหลขึ้นมา
โด
เอาโดเกี่ยวครับ โอ้โหห่างเน็ตเหลือเกิน โอ้โหมาครับได้แต้มครับห้าต่อเก้าครับโอ้ กูว่าบักโดสิดูแล้วเข้ามาต่อสองหนึ่งมันบ่ง่ายนะ ถ้าไปต่อสองหนึ่งสี่สิโลมัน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 บ่ง่ายนะต่อสองหนึ่ง
เอ็ด ไอ้เหี้ยเอ็ดมินหลุดเว้ย
ไม่ใช่ ข่อยเคยต่อ
เอ็ดมินรั่วเว้ย
ข่อยเคยต่ออยู่อยู่สนามมันไหม
เหลือแต่หำ
เลือดหำ
ผมก็เหลือแต่หำ
อยู่ เออ
แม่นไหนเนาะแต่ว่าแต่แต่ว่าตอนนี้นี่ไผก็อยากต่อเรา
เนี่ยกีบให้เฮาได้นี่เฮาให้
กำลังเดือดนะครับตอนนี้สกอร์ห้าต่อเก้าครับ
อยู่ที่พี่เทพอาจจะดันให้
ไม่ข้ามครับ
ล็อกไปจานล็อกไปเสือที่กินแล้ว
ถามผมถามหน่อยตัวเองให้ถามหน่อย ตัวเองเตะเองได้ได้ได้กี่บาท
เหลืองเขาไปเรียนแค่ ดีเสียเงิน
อ้าวเหรอ
มันเป็นสิ่งที่
มึงเข้ามาทำไมไอ้น้องเข้ามาทำไมไอ้น้อง
เกี่ยวมันขาดมาถึงนี่หรอก
ลูกลูกเตะขี้ลอยน้ำ
จังหวะเป็น
เก้าต่อห้าครับ
ได้ทั้งสามสี่ลูก
หน้าขวาครับโดสตึกยกขึ้นไปครับ โอ้โดนเกี่ยวเฉยครับโอ้หล่นครับ
ยัดเข้าไปอีก
เกี่ยวได้ครับ เอาโดนเอาจากเกี่ยวอีก <laughs> โอ้นึกว่าจะตายครับ โอ้นึกว่าจะตาย เออเกี่ยวบ่อยยังวะ คู่นี้ work นี่ว่า หมูป่ากับหมูอะไร
เขาบอกว่าเทพโยเขาเขาจะชิง
เตะนะ
เขาเตะไง
เตะนะ
เตะไง
สองร้อยอ่ะ ห้าต่อเก้าครับ เปิดหัวครับ ยกขึ้นมา
มาแล้ว
หน้าซ้ายอีกครับโอ้ปาดไปทั่วเลยครับ <laughs> เคยเห็นเคยเห็นบักเดียบเตียวไอ้เดียบเดียบเคยเห็นตัวต่ออยู่นะคือจะเมื่อยเมื่อย <laughs> เมื่อยเมื่อย
บืนเต้เนี่ยแล้วผมนี่ขาดขาดยังเกี่ยว
เก้าต่อห้าครับ
เออชนะแบบว่าทีละเม็ดสองเม็ดกันก็หรอ
หน้าซ้ายครับเอามาอีกแล้วครับ มาแต่ละดอกครับโอ้โห โอ้เจ้าตู้ครับ คนนี้สนุกจริงๆครับ
โยงได้ไม่ผิดโยงได้ไม่ผิดซ้ายซ้ายได้ไม่ผิด อย่าไปจ่อพี่แก้พี่แก้แกมวยเดี่ยวแกเปิดดี
คือตะกร้อนี่ครับฝั่งเพชรเกษมนะครับดูถ้าให้ผมชอบนะครับถ้าผมเล่นผมก็เล่นฝั่งนี้นะครับ
ต่อยซ้ายอาจารย์
ตอนนี้โดพยายามหา หาที่ลงครับ เปิดนะครับ ยกขึ้นมาคู่
เยี่ยม
โดนแล้วครับยกขึ้นมา
ยัดไปเลย
โอ้โหหกต่อเก้าครับ
บอกแล้วอย่างมันไม่เกี่ยวกันเลย
เดี๋ยวก็โดนเขาตี
มันหลุดเกี่ยว
เขาเครียดเลยดิเดี๋ยวก็โดนเขาตี
ฮะ ว่าย ผมชนะทีละเม็ดทีละเม็ดสุดท้ายแล้วเนี่ย สนามเขาเดี๋ยวก็หำเหรอ เตี้ยมบางงงบางหน้าเขาไปได้ทีละเตี้ยมน้องเตี้ยม ไปตุ้มไปเสิร์ฟที่หลอด เออจาน จาน โดด
โอ้โห
โดดโดดจึง
โอ้มาครับเจ็ดต่อเก้าครับ เป็นแต้มนะครับ
ต่อมาต่อมา
สู้นักสู้มากอาจารย์นักสู้มาก อาจารย์นักสู้มากสู้อะไรอย่าเตะมึงไม่ตี
นี่นี่เอ็มร้อยรออยู่นะ
เชียร์พวกเชียร์พวก อย่าอย่าบังกล้องเขาด่าทั้งประเทศแล้วนะนะเสื้อสีเทาอ่ะ
ยกขึ้นมา
ช้าๆ
โอ้ฝานครับ
หวานแตกเปลี่ยน
โอ้
ไปโรงพยาบาลอย่างนี้
ฝานแตงครับ คู่นี้สนุกนะฮะ เก้าต่อเจ็ดนะครับหน้าขวาครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับ
โดนไปเลย
โอ้
เออ
ถ้าเป็นถ้าเป็นปุ้ยมันจาลูกนี้แตกเลยเนี่ยถ้าลูกเสิร์ฟไหมพอลูกเสิร์ฟ
ยัน
เสิร์ฟดีจริงๆครับแน่นอนครับ ไอ้ปาล์มลงมาข้างล่างไอ้ปาล์มทำอะไรเนี่ย
ผมสิห้องว่า
เดี๋ยวให้ปุ้ยจัดการเลย เอาไม่รับครับง่ายๆครับหลุดนะครับแปดต่อเก้าครับ พอจะหลุดก็หลุดง่ายๆครับ โอ้สนุกครับ หลุดง่ายไปนะครับลูกนี้ฮะสำหรับเพชรเกษมนะครับค่ายหมูป่านะฮะอันนี้ก็แปดต่อเก้าครับ
ตามแผน
แปดต่อเก้าครับ
เวียนมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เก้าเท่าครับสามเม็ดลวดนะครับ เอาแตกง่ายนะครับทีมงานหมูป่ายังไงครับ
ว่าเมื่อกี้เขาได้ใจสิว่า
เกิดอะไรขึ้นนะฮะแรกๆก็บุกอย่างเออ
เขาได้ใจซื้อตัวว่ากันนะ
อ๋อ
โอเค
เก้าเท่าครับ
ไปบังกล้องเขาล่ะคนด่าทั้งประเทศแล้วนะ
เปิดหัวครับ
เก็บใส่อย่างเดียว
ฟาวอีกครับเอาไปแล้วครับเพชรเกษมครับสี่เม็ดลวดครับ สิบต่อเก้าครับ หลุดไปดื้อๆเลยครับ แต้มนำเก้าต่อสี่นะครับ
การพนันมันต้อง
โอ้โหเหลือเชื่ออีกแล้วครับดราม่าอีกแล้วนะฮะ เพชรเกษมต่อสามหนึ่งสี่หนึ่งครับ โดขึ้นนำมานะครับตอนนี้เป็นสิบต่อเก้าครับ
เริ่มเงียบแล้วครับ
นะครับตอนนี้เงินรางวัลนะครับหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะใครชนะนะครับ เอา ยัง
ขี่ม้าปักปักขี่ม้าปักปัก
นะครับตอนนี้สกอร์ครับ สิบ ต่อเก้าครับเขาแค่สองแต้มนะครับ อยู่ๆเพชรเกษมหลุดนะครับ สี่เม็ดนะครับ หลุดห้าเม็ดนะครับห้าเม็ด แต้มโดไล่มาหก
ร่วมเลยงานเลย
ต่อเก้านะครับ สี่ต่อเก้าไล่มาหกเม็ดเป็นสิบนะครับ
พอไหมวะ
โอ้โห นะครับ
รวยมื่นรวยก็ไม่เอามื่นรวย
สิบต่อเก้า ไม่ข้ามครับ
ไม่เป็นไร
มาครับเพชรเกษมเริ่มมีเสียงอีกแล้วครับ เรียบร้อยดีครับโอ้โห
เสียเท่านี่เขาด่าทั้งประเทศนี่เห็นมั้นี่
หน้าสายครับยังไงครับ ลากขึ้นไปห่างเน็ตครับ
ไม่เป็นไรเก็บเอาเก็บเอา
ยกขึ้นมาเพชรเกษมเอ้ย ง่ายไปครับ
โดด
ทำไม่เด็ดขาดนะครับ
เดี๋ยวดิ
เพชรเกษมนะครับทำไม่เด็ดขาดนะครับ โอ้เหลือเชื่อนะฮะ อย่างไงเมื่อกี้ลูกน่าจะเป็นแต้มนะเพชรเกษมนะครับปาดไม่กระโดดยืนปาดนะครับและปาดไม่มีทางนะครับ ปาดไม่มีเหลี่ยมนะครับเจอโดสตึกเกี่ยวขึ้นมาอีกนะครับ สิบต่อเก้าครับ
ซ้ายซ้ายซ้ายเอ้ยล้นแล้วช้า
ไปครับโดสตึกครับ ออกออก นึกว่าลูกลง
โดโดสายเนี่ยสายเนี่ยสายก่อนสายก่อน
เหลือแค่
เรานำอยู่เรานำอยู่
ตอนนี้แต้มสูสีครับ
สูบยาเส้นนักกีฬาอีกแล้ว สูบยาเส้นนักกีฬา
เวลาโดดกับยางโพคนเขาบโดดมาครับปิดดังปิดจมูกอยู่นั่น ไปครับ ยกขึ้นไปครับ ลงครับ <laughs> สิบต่อเก้าครับ สิบต่อเก้าครับ
ไอ้โจยิ่งถือ การเปลี่ยนได้มา
ถ้าตู้วันนี้มีนะครับหลังคือแต้มเบียดมาปุ๊บเริ่มมีอาการนะครับ <laughs> เริ่มง่ายๆครับ
เขาหรือเราพี่ นี่นี่มีอาการกว่าเนี่ย
ต้นเกมนี้เพชรเกษมบุกหนักครับเปิดหัวครับ
ยอดเก็บยอด
ยกขึ้นมา นี่ครับ มาทรงเดิมไปแล้วครับปาดมาหน้าขวาครับ
เสียงไอ้ตู้เสียง การกล้าเสิร์ฟกว่านี้หน่อย
นะครับตอนนี้สกอร์เก้าต่อสิบนะครับ
พอแล้วดูดิ
โอ้จะตัดซ้ายครับ เจ้าตู้ครับ
เกาทำไม
นะครับเจ้าโด้ได้เริ่มล็อกนะครับ คือจากที่เพชรเกษมนำเก้าต่อสี่นะครับตอนนี้ โอ้โหหลุดไปตั้ง หกแต้มรวดนะครับ เปิดนะครับยก
การยกยากเราหงายไพ่แล้ว
ขึ้นมา
ไม่มีอะไร
ไปนะครับนี่ครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ ไม่รู้ว่าจะฝานหรือจะเตะหลังเท้านะครับตู้ไปนะครับค่ายหมูป่าครับ
เกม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 
หมูป่าเพชรเกษมนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ มีรอยยิ้มนะครับตู้แจ้ครับยังมีแผลต่อไปอีกนะครับ สิบเอ็ดเก้าครับเม็ดเดียวเกมครับ <laughs> เกม <laughs> ยกไม่เข้า <laughs> เตะครึ่งรอบ โอ้โทษขอโทษครับ สนุกนะครับ นะครับเพชรเกษมแพ้ช่วงท้ายเกมนะครับโดสตึกพลิกชนะช่วง <laughs> ท้ายเกมนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมไปดูหน้าตาของเพชรเกษมบ้างนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะไปดูหน้าตานะครับว่าเพชรเกษม เกิดอะไรขึ้นนะครับเพชรเกษมนะครับ โอ้โห ค่ายหมูป่านะครับ นี่ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ ต้นเกมบุกสนุกมากเลยครับ เก้าต่อสี่ครับเสียหกเม็ดรวดนะครับสิบต่อเก้าครับ เรียบร้อยครับไอ้ตัวตัวเราคุยเราคุยกันทางแชทอยู่นะตัวตัวตัว <laughs> ค่ายหมูป่าครับนั่งเรียงแถวกันนะครับตอนนี้โอ้โห สนุกครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะฮะ